ครูขาดแคลน มีครูไม่ครบชั้นครบวิชานี่เราเห็นภาพนี้มาตลอด ครู 2-3 คนต้องสอนอยู่ 6 ชั้นอย่างเงี้ยฉะนั้นเด็กพวกนี้เสียเปรียบเด็กที่อยู่ในเมืองใหญ่ที่มีครูครบทุกอย่าง
คือครู1คนต่อเด็ก20คนนั่นหมายความว่าถ้าโรงเรียนเล็กๆเนี่ยนะฮะมีครูอยู่ 30-40 คนนี่ก็มีครูได้แค่2คนซึ่งมันไม่พอแน่นอนในการที่จะจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ แล้วยิ่งน่าเห็นใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าครูในโรงเรียนเล็กๆเนี่ยยิ่งมีภาระปริมาณพอๆกับครูโรงเรียนขนาดใหญ่ซึ่งถ้าเรามาดูตัวเลขโรงเรียนขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ก็พบว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กที่มีเด็กต่ำกว่า120เนี่ยมีถึง 51% แล้วมีโรงเรียนที่มีครู120คนขึ้นไปเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 49% ขณะเดียวกันมันมีงานอย่างอื่นที่เข้าไปในโรงเรียนมากมายเลยแสดงว่าเรามีครูอยู่จำนวนมากเลยที่เสียเวลาไปกับการทำงานเรื่องพวกนี้หรือว่าไม่ได้รับการดูแลที่จะทำให้เขาได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ในห้องเรียนนี้จริงๆ จุดแรกต้องพยายามทำเรื่องเกณฑ์อัตรากำลังออกมาใหม่ครับให้ครูเนี่ยมีเวลาพอที่จะเข้าไปพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเองแล้วก็มีเวลาพอที่จะเอาใจใส่เด็กในห้องเรียนมากยิ่งขึ้นดังนั้นเราจึงมีการเปลี่ยนที่เรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานอัตรากำลังของโรงเรียนขึ้นมาเราก็เลยมีการเปลี่ยนเกณฑ์อัตรากำลังใหม่นะครับเอางานของครูมาวิเคราะห์ใหม่นะครับเอาสัดส่วนที่เรียกว่าทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเข้ามาจับนะครับเชิงปริมาณก็คือเปลี่ยนวิธีคิดจากสัดส่วนครูต่อเด็กมาเป็นโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนควรมีครูกี่คน แล้วก็ในเชิงคุณภาพก็คือว่าต้องมีครูเอกอะไรบ้างครับในระดับประถมต้องมีครูคนที่1คนที่2เอกอะไรแล้ว มัธยมต้องมีเอกอะไรนะครับ แล้วก็1โรงเรียนควรมีครูอย่างน้อยกี่คนพอวิเคราะห์ตรงนี้มาโจทย์ใหญ่ของเราก็คือว่าเราไม่ได้อัตราเพิ่มนะในแต่ละปีแต่ละปีนี่เราต้องใช้ อัตราเท่าเดิมแต่ว่าเราต้องหาวิธีการที่จะเกลี่ยครูนะครับให้ครูโรงเรียนที่ล้นหรือที่เกินอยู่ตอนนี้เอาตำแหน่งเนี่ยไปอยู่ในโรงเรียนที่ขาดนะครับซึ่งการเกลี่ยก็คือจะเกลี่ยเมื่อคุณครูท่านนั้นเกษียณแล้วก็เกลี่ยไปนะครับค่อยๆเกลี่ยตำแหน่งไปแล้วไปบรรจุหรือว่ารับย้ายคนเข้าไปอยู่โรงเรียนที่ขาดซึ่งพอทำอย่างนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าหากมีการดำเนินการตามนี้เนี่ย 5-7 ปีข้างหน้าเนี่ยครูเราก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางสัดส่วนของโรงเรียนเราก็จะเริ่มทำให้โรงเรียนเล็กนี่มีครูที่ขนาดเหมาะสมขนาดโรงเรียนใหญ่ก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ที่จะนำไปสู่การทำงาน2ส่วนใหญ่ๆก็คือ 1 กระทรวงเองก็จะมีการวางแผนการใช้กำลังคนที่ชัดเจนว่าอีก10ปีข้างหน้าเราต้องการครูเอกอะไรบ้างแล้วก็ทางฝ่ายผลิตเองก็คือฝ่ายมหาวิทยาลัยต่างๆก็จะได้สามารถไปวางแผนการผลิตได้ว่ากระทรวงเองเนี่ยเขาต้องการครูเอกอะไรและจะผลิตเอกอะไรบ้างจำนวนการผลิตก็จะพอเหมาะนะครับไม่ใช่ไปผลิตกันล้นเพื่อที่จะทำให้อุปสงค์กับอุปทานหรือว่า demand supply ของการใช้ครู ในอนาคตมันดีขึ้นจากเกณฑ์อัตรากำลังนี้นะครับแล้วก็พอเรามองปรับสมดุลแล้วเรียกว่าจุดคานงัดที่เป็นการปรับสมดุลของขนาดโรงเรียนตรงนี้ได้แล้วเนี่ยต่อมาก็มาดูในเชิงคุณภาพว่าแล้วจะทำให้คุณครูพัฒนาห้องเรียนของตัวเองอย่างเต็มที่ได้ยังไงซึ่งเกณฑ์สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะต้องให้ครูมีความก้าวหน้าในวิชาชีพของตัวเองแล้วก็จุดสำคัญมันก็คืออยู่ที่มาตรฐานตำแหน่งกับมาตรฐานวิทยาฐานะที่คุณครูต้องปฏิบัติอันนี้คือที่มาที่เราพยายามที่จะทำให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะใหม่